สวัสดีครับวิดีโอนี้เรามาดูเรื่องของการติดตั้งภาษาไทยใน Joomla กันครับ เริ่มด้วยการเข้าเว็บไซต์โดยแอดมินนะครับ อันนี้หน้าเว็บเริ่มต้นที่ default ที่เราติดตั้งไปเมื่อวิดีโอครั้งที่แล้ว เราจะมาติดตั้งภาษาไทยกันครับ อันดับแรกก็ล็อกอินก่อนนะครับโดยเข้าไปใน Administrator จากนั้นใส่ username กับ password จะเข้ามาหน้าจัดการของระบบนะครับของเว็บไซต์ ให้เราไปในส่วนของ Language Manager ตรงแท็บนี้ครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ Extension Extension แล้วก็ Language Manager ก็ได้ครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีแต่ภาษาอังกฤษนะครับที่ใช้อยู่ เราจะมาติดตั้งภาษาไทยครับ โดยคลิกที่ install language จะเห็นว่ามีหลายภาษาเลยนะครับ ให้เราพิมพ์ไทยไปครับ อ่า เจอละไทย จากนั้นเราก็เลือกภาษาไทยครับ แล้วก็กด install ครับ อ่า นี่หน้าเริ่มต้นนะครับ อ่า จะบอกว่า installed Thai was successful ก็คือติดตั้งเสร็จละ ลองมาดูครับ อ่า ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ให้เราไปที่ Language Manager อีกครั้งครับ จะเห็นว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันถูกเป็นเซตเป็น default ไว้นะครับ ให้เราเลือกภาษาไทยเซตภาษาไทยเป็น default ของเว็บครับ จะบอกว่า save เสร็จแล้ว ให้เราลองมาเข้าดู เห็นว่าเป็นภาษาไทยละ จากแรกเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น you are here หน้าอยู่หน้า home ภาษาไทยก็อยู่หน้าแรกอะไรเงี้ย หน้าล็อกอินอะไรเงี้ยครับ จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ครับวิดีโอต่อไปเราจะมาดูเรื่องของการลบภาษาไทย ลบภาษาที่เคยติดตั้งไว้แล้ว